สวัสดีค่ะ ในเลคเชอร์นี้เราจะมาดูเรียนรู้เรื่องโครงสร้างโปรแกรม C Sharp นะคะ อย่างแรกเลยเราจะมาดูกันในกลุ่มไฟล์ทางด้านขวามือนะคะ ที่เรียกว่า Solution Explorer ลองขยายดูนะคะขั้นแรกเราก็จะเห็น Solution ที่ชื่อว่า Hello World นะคะ ชื่อ Hello World ก็จะถูกตั้งตามที่เราตั้งไว้ในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ใน VX ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โดยชื่อของ Solution เนี่ย ก็จะเหมือนกับชื่อของโปรเจกต์นะคะ นี่ก็คือชื่อโปรเจกต์นะคะ เราก็ได้สร้างโปรเจกต์ที่ว่าเรียกว่า Hello World ที่จริงเนี่ย เราก็สามารถที่จะสร้างได้หลายๆโปรเจกต์ให้อยู่ใน Solution เดียวกันได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ Hello World ของเราก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ อีกหน่อยหากเราจะทำโปรเจกต์ที่ซับซ้อนกว่านี้ เราก็จะเห็นว่าจะมีโปรเจกต์เยอะขึ้นนะคะ ก็ลองสำรวจในโปรเจกต์นะคะ ก็จะมี property นะคะอยู่ข้างในเป็น property node แล้วก็มี reference node นะคะ ใน property node ก็จะเป็นไฟล์ที่รวบรวมข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโปรแกรมของเรานะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรานะคะ ถ้าเราลองเปิดดูนะคะ เราก็จะเห็น assembly title นะคะ ที่เราสามารถที่จะแก้ไขพวก assembly description และอื่นๆนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขโดยตรงได้จากไฟล์นี้ก็ได้นะคะ แต่หากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใดๆอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็อาจจะคลิกขวานะคะที่โปรเจกต์นะคะ เมื่อคลิกขวาก็เลือกที่ property นะคะ เราก็จะเห็นนะคะ ข้อมูลชนิดเดียวกันที่เหมือนกับไฟล์เมื่อกี้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะแก้ในบล็อกตรงนี้ได้นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ทำอะไรก็แค่รู้เอาไว้ก่อนนะคะ เราปิดไปก่อนนะคะ จากนั้นก็มาดูตรง reference node กันบ้างนะคะ ตรง reference node เข้าไปนะคะ จะเห็นว่าก็จะมีลิงก์ไปยัง assembly อื่น หรือพวก cluster library อื่นนะคะ รวมทั้งพวก library ที่ใช้ในการ compile บิตของซอฟต์แวร์นะคะ บางทีก็อาจจะมีพวกโค้ดที่คนอื่นเขียน เราก็จะสามารถที่จะเอาโค้ดนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ในมาใช้ในโปรเจกต์ ก็จะใส่ไว้ใน reference node นี้ได้นะคะ เมื่อเรามีการ compile โปรแกรมนะคะมันก็จะทำให้พวกสคริปต์ C# ทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นบิตนะคะ ที่ใกล้เคียงกับ binary นะคะ ซึ่ง ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเข้าใจว่า ส่วนใดที่ทำงานประกอบกันยังไง แล้วก็ไฟล์ reference ที่ลิงก์ จะมีการ ตรวจสอบ syntax หรือว่าไวยากรณ์พื้นฐานของสคริปต์ที่เราเขียนนะคะ พอตรวจสอบเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าถูกต้องก็จะ compile ไฟล์โปรแกรมนะคะ compile เสร็จก็จะ copy ลงไปในโฟลเดอร์ของโปรแกรมนะคะ เหมือนกับว่าโปรแกรมที่ compile เสร็จแล้วเราสตาร์ทโปรแกรมโปรแกรมเหล่านั้นก็คือ compile มาแล้วอะค่ะ เราก็จะ เห็นนามสกุล exe นะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ เราลองนะคะ คลิกขวา ที่ Hello World Project ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกขวา แล้วก็ เปิดโฟลเดอร์ดูนะคะ ก็เปิดโฟลเดอร์ก็ Open Folder in File Explorer นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะแสดงไฟล์ทั้งหมดในโปรเจกต์นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นโฟลเดอร์ชื่อ bin ลองกดเข้าไปดูนะคะ ก็จะ มี debug folder นะคะ debug นี้เราเมื่อเราต้องการ รันโปรแกรมในโหมด debug นะคะ ก่อนที่จะ release mode เราก็รันในนี้นะคะ เข้าไปเราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ exe ไฟล์ตัว config ไฟล์แล้วก็ตัว deep log นะคะ debug นะคะ ตัว debug ไฟล์นะคะ ตัว reference ตัวนี้ก็ มาดูต่อนะคะ ไอตัว reference ตัวนี้นะคะ บางครั้งเราก็สามารถเพิ่ม reference จาก library ภายนอกได้นะคะ ในกรณีที่เรา compile เนี่ย มันก็จะมีพวกเขาเรียกว่า DL หรือว่า Dynamic Library นะคะ พวก Instance ก็จะ ถูก Copy เข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูต่อใน แอป config นะคะ ไฟล์นี้นะคะ ไฟล์นี้ถ้าสังเกตก็จะเป็นไฟล์ภาษา XML นะคะ พวกเก็บพวก configuration นะคะ เมื่อมีการเพิ่ม library ข้างนอกเข้ามาในโปรเจกต์ไฟล์นี้ก็จะอัปเดต information ที่เกี่ยวข้องนะคะ บางทีเราต้องการจะเก็บ information เราก็สามารถเปลี่ยนแปลง ได้ในภายหลังนะคะ